สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยานะครับ วันนี้ได้มาใหม่หนึ่งตนนะครับ ตนที่อยู่ตรงกลางนะฮะนี่นะฮะ ครับสภาพแบบนี้ก็รับซื้อเข้ามานะครับ เพราะว่าความชอบส่วนตัวนะครับ จะสึกจะอะไรไม่เป็นไรนะครับ เพราะพระนี้ผ่านการเวลามายาวนานครับพระอยู่ในยุคประมาณ 200-300 ปีนะครับ คุณผู้ชม ส่วนมากนี้นะครับ ผมเนี่ยจะมีต้นแบบในการซื้อพระนะครับคุณผู้ชมดูนะฮะตรงนี้นะครับ พระที่อยู่ในตำนานของผมเลยนะครับ เป็นพระที่องค์ครูเลยนะครับ เป็นพิมพ์นี้นะครับ สวยนะครับ งดงาม เหลืองแบบ เหลืองเหมือนทองคำนะครับนะฮะองค์นี้นะฮะ จุดหลักๆนะครับ ดูสังเกตตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นเม็ดใสๆเม็ดหนึ่งไหมครับ เห็นไหมครับนะครับ อยู่ตรงนี้นะ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม นะครับ ซูมแบบชัดๆให้ดูนะฮะเห็นไหมครับ คุณผู้ชมอาจจะ มันเม็ดเล็กจริงๆนะฮะเห็นไหมครับ นะครับ นี่นะครับเม็ดเล็กๆแล้วเม็ดตรงนี้ก็ต้องมีนะฮะเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เม็ดเล็กๆนะครับ และอยู่ตรงนู้นก็ต้องมีนะครับ ส่วนหลักๆนะครับที่ซื้อมานี่ก็จะดูตาม แม่พิมพ์นะครับคุณผู้ชม นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ซื้อมั่วก็ไม่ได้ครับ โดนนะครับ โดน <laughs> นะครับ โดนของปลอมมาก็โอ้โหเหนื่อยหน่อยนะครับ พอซื้อมาก็ขายต่อไปอย่างนี้นะฮะบางทีก็ขายไม่ได้อย่างนี้นะฮะสมมติว่า ซื้อผ้ามาสัก1,000อาจจะขายอยู่เหลือสัก300อย่างเงี้ยนะ <laughs> อย่างแบบนี้ก็ไม่ใช่นะฮะนะครับคุณผู้ชมนะครับ ดูตรงด้านบนเสร็จใช่ไหมครับ ก็มาดูตรงด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดกลมๆตรงนี้นะครับ จะต้องมีนะครับคุณผู้ชม ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่มีก็มาดูตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่ายังไงรู้ไหมฮะ เพราะว่าตรงนี้เกิดรอยร้าวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นรอยขีดลงมาไหมครับ เป็นรอยร้าวลงมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีด้านบนก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็จะมาอยู่จุดหลักๆอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่สังเกตง่ายๆ พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เสียนเอียงนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งมือผมเนี่ย มือด้านนี้จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ เอียงซ้ายมานะครับ ครับเห็นไหมครับ นะครับ เอียงซ้ายนะครับ สังเกตมองมุมมองนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์นี้นะครับ คุณผู้ชมให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เล็งแบบตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมี2ขีดนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้ก็ต้องมี2ขีดเหมือนกันนะครับ และองค์นี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ3องค์ต้องมีเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ พิมพ์นี้นะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะขีดลง เห็นไหม เห็นเม็ดนี้ไหมครับ เม็ดนี้จะขีดลงมานะครับ แต่เม็ดนี้จะเป็นวงกลมนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเส้นนี้นะครับสำคัญอยู่นะครับ เส้นนี้จะวิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรงแอ่งพอดีนะครับ เห็นแอ่งตรงนี้ไหมครับ นะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องมีนะครับ ตรงนี้จะขีดลงนะครับ เห็นไหมครับ ขีดลงนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดวงกลมอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เส้นนี้จะวิ่งขึ้นไปอยู่ตรงแอ่งตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะขีดลงนะครับ เห็นไหมครับ นะ นี้ก็จะเป็นจุดวงกลมนะครับ ตัวนี้จะวิ่งขึ้นไปอยู่เป็นแอ่งตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ถูกแต่งนิดนึงนะครับ ก็ยังคงสภาพสวยงดงามเหมือนเดิมนะฮะ เนื้อดินนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สวยนะครับ งดงามเลยครับ นะครับ ทั้งหมดนะครับ เนื้อดินนี้ก็บางตัวนี้ก็จะออกแบบ เดี๋ยวนะฮะ จะให้ชม นะครับ ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ บางตัวนี้เม็ดแรกก็อาจจะออกคล้ายๆพลอยนิดนึงนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คุณผู้ชมสวัสดีครับ